ช่วงแรกแก จอดให้คนลงแถวๆ สามแยกผาลาดของลำปางเนี่ยมั้งครับ
อ๋อแม่เมาะค่ะ
ครับ แล้วก็ ตอนออกตัวเหมือนกับแกสตาร์ทรถแล้วรถออกตัวเลยไม่แบบไม่ได้เหยียบคลัตช์ไม่ได้มีเบรกอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แล้วพอมาถึงประมาณศาลของลำปางนะครับศาลจังหวัด แกก็ตะโกนบอกให้จับ หาที่จับอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ ตั้งแต่ตรงโน้นเลยเหรอ
ครับ หาที่จับแกก็บังคับรถมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนถึงสี่แยกเนี่ยครั้งแรกก็คือ รถชนกับรถกระบะตุ้มแรกผมก็คว้าแฟนผมมากอดแล้วก็อีกมือนี้ผมที่หักนี่ก็คือจับ พยุงตัวเองไว้ รถบัสนี่คือลอยเลยนะครับชนกระบะตุ้มคือลอยเลย
เออไม่จากระยะจากแขวงมาถึงตรงที่เกิดเหตุนี่มันก็ไกลพอสมควรนะแล้วระหว่างนั้นน่ะผู้โดยสารเป็นไง
ก็เงียบกันหมดเหมือนกันครับคือต่าง
ไม่มีใครบอกว่าให้จอดไม่มีใครบอกอะไรเลยเหรอ
ก็คือมันไม่สามารถที่จะจอดได้เลยครับรถอ่ะ ไม่คือดูลักษณะแล้วคือ ไม่เบรกแตกคลัตช์หมดก็อะไรคือรถเนี่ยไม่สามารถหยุดได้เลย
ทุกคนก็เงียบหมด
เงียบหมด ก็คือสงสัยก็ภาวนาใครภาวนามันนะครับ
ใช่ใช่ เรียกทหารรวมไหมจะให้
ไปเจาะไปเดี๋ยวเราคาทาคิ้วเจาะไปเดี๋ยว ไปเอาที่นี่กับเสื้อเขียวมาเนี่ย เสื้อเขียว ไม่ไอ้จะบอกเขียวเนี่ยไปนะ
คุณสิริรักษ์เปียภาพค่ะ